สวัสดีครับเจออีกครั้งนะครับกับผมนายสติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันศุกร์นะครับมีฟุตบอลลงสนามกันเยอะหลายคู่นะครับเลือกมาฝากแฟนๆกันหนึ่งคู่เป็นฟุตบอลกันโชเซไอเตลีนะครับเป็นเกมระหว่างมอนซ่าเจอกับฟิออเรนติน่านะครับมอนซ่านั้นห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะเกมเดียวนะครับคือเกมที่เปิดบ้านเฉือนชนะเจนัวไป หนึ่งศูนย์ นะครับที่เหลืออีกสี่เกมเสมอสองแล้วก็แพ้สองนะครับเกมล่าสุดนั้นไปเยือนเอซีมิลานแพ้ไปขาดลอยนะครับแพ้ไปศูนย์ประตูต่อสามนะครับส่วนฟิออนะครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะสองเกมนะครับคือเกมล่าสุดที่เฉือนชนะเวโรนา หนึ่งศูนย์ แล้วก่อนหน้านั้นก็มีชนะซาเลตาน่าสามประตูต่อศูนย์นะครับแต่ว่าในห้าเกมทั้งหมดเนี้ย พวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับก็เรียกว่าฟอร์มของฟิออนั้นค่อนข้างที่จะดูดีกว่าพอสมควรนะครับเจ้าถิ่นมอนซ่านะครับวันนี้สภาพทีมถือว่าค่อนข้างพร้อมนะครับแนวรุกวันนี้นะครับใช้โรเลนโซโคลัมโบนะครับยืนเป็นหน้าเป้านะครับเมียนเดียโคปานี่จอจอสเคโลโคปูลอสนะครับเล่นเป็นสองมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับตัวที่เจ็บวันนี้ก็คือซามูเอลวิยาโต้นะครับแล้วก็อันเดรียคาโบนี่นะครับสองผู้เล่นที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับส่วนทีมเยือนฟิออเรนติน่านะครับวันนี้ไม่มีโดโดนะครับไม่มีเนโคลัสกอนซาเลสแล้วก็อันเฟรดดันแคนนะครับสามผู้เล่นตัวหลักที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับหน้าเป้าวันนี้ใช้ลูคัสเบลทานนะครับส่วนสามตัวรุกก็จะมีจาโคโมโบนาเวนตูล่าโจนาตองอิกาเน่แล้วก็คริสเตียนคูอาเม่นะครับคู่นี้ถ้าถ้าเทียบฟอร์มก็ต้องบอกว่าฟิออดีกว่านะครับวันนี้แม้จะมาเยือนก็ตามแต่ดูเกมรับเกมรุกฟิออดูลงตัวกว่าดูวูบวาบกว่านะครับมอนซ่าอาจจะได้เปรียบเล่นในบ้านแต่ว่า เทียบที่ขาดดูเป็นรองทีมเยือนพอสมควรนะครับน่าเชียร์ฟิออเรน่ามากกว่านะครับผมว่าทีมเยือนนั้นเกมรุกดุดันกว่าวันนี้น่าจะบุกมาเก็บชัยชนะได้เชียร์ฟิออเรนติน่าไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลเจอผมนายซัดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ